สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกมใหม่ล่าสุดจากทางค่าย NetEase กัน ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนวฟุตบอลนะครับ ตอนนี้จะเปิดทดสอบอยู่ แล้วก็ตัวเกมจะมาพร้อมกับภาษาไทยด้วย ใครที่สนใจลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม บรรยากาศตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศภายในสโมสรนะครับ ซึ่งตัวละครที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้ก็จะเป็นตัวเรานั่นแหละนะครับ เราทำหน้าที่เป็นโค้ชเนาะคอยบริหารจัดการทีมอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งตรงเกมเนี่ยจะมีโหมดที่ให้เราเล่นแบบเป็นโหมด3v3 ด้วยก็มีนะ 2v2 ก็มีนะครับ เป็นแบบ street football นะครับผม ก็ใครที่เคยเล่นแบบพวกเกม PES หรือว่า FIFA นะครับ ตัวเกมนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ นี่บรรยากาศไปในสโมสรเห็นไหมเราสามารถเดินดูนะครับ เดินสำรวจได้นะ นี่ มาดูตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะมีโหมดให้เราเลือกเห็นไหมครับ มีแมตช์จัดอันดับ มีแบบให้ไปจัดการทีม มีแมตช์กระชับมิตรนะฮะ แล้วก็มีแบบโหมด street ball นะครับ แล้วก็มีโหมดเนื้อเรื่องนะครับผม เกมนี้จะมีโหมดเนื้อเรื่องด้วยนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศการเล่นกันก่อนนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับผม อ่ะ กดเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่ฮะ มันก็จะมีโหมดให้เราเลือกเนาะ อันนี้เป็น street football นะครับ เนี่ย โหมดตรงนี้นะครับ เห็นไหมจะมี 2v2 3v3 นะครับ แล้วก็แข่งแบบเป็น rank match ก็ได้นะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเป็นนี่ละกันนะครับ ผมเป็นโหมดเนื้อเรื่องให้ดูนะครับกดเข้ามา ก่อนที่จะไปแข่งขันนะครับ ก็จะมีการแบบว่าแถลงข่าวด้วยนะครับโอเค กดไปเลย นี่ ต่อไปเราจะต้องเจอกับทีมอะไรเนี่ย กรีซโอ้โห โอเค ผมจะใช้ทีมเป็นบราซิลนะครับ เราสามารถใช้สโมสรได้นะ แต่ว่าอันนี้ผมใช้ทีมชาติเฉยๆนะครับผม ตัวเกมนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแบบ กดเป็นโหมด auto นะแข่งขันได้ด้วย
Hello to football fans around the world.
นะครับ
It's your old friend,
มาแล้วนี่
Steve McManaman here.
บรรยากาศภายในสนามนะครับ ภาพเกมบนมือถือกับบน PC ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ภาพก็จะสวยแบบ นี้แหละนะครับ
These two teams have long been rivals.
แต่ว่า ต้องขึ้นอยู่กับ โทรศัพท์ของแต่ละ
Let's see who will walk away with a win today.
คนด้วยนะว่ามันจะรับได้ปรับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมจะเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองนะครับ ซึ่งจะเป็นโปรแกรม จำลองของทางตัวเกมเขา
We all know the lineups for both teams well.
เลย เขาออกแบบมานะครับ ให้เล่นเป็นโปรแกรมจำลองโดยเฉพาะ ไม่จำเป็นต้องไปเล่นใน Nox ใน BlueStacks เลยนะครับผม โอเค มากดเลยแล้วกันนะ
It's an important match for the team, and the tifo in the game starts with the referee blowing his whistle.
ครับข้ามตรงนี้ โอเค นี่ฮะ เห็นไหมด้านบนมันจะมีตรงบอกนะครับว่าเป็น manual ถ้าเกิดเรากดเป็นโค้ชปุ๊บนะครับ พวกนักเตะต่างๆ มันก็จะแข่งเองนะครับ แล้วก็จะมีหน้าที่แค่ปรับแผนปรับกลยุทธ์อะไร อย่างเงี้ยไปแค่นั้นพอ
Passes the ball back to his teammate.
นะครับ นี่เห็นไหมไปแล้ว ทีมผมจะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองบราซิล ดูดิ จะไหวหรือเปล่า
Going at a fast pace.
คือ AI ของทางตัวเกมก็ใช่ว่าจะโง่นะ
He shoots, going to the far post.
นี่ โดนนำไปแล้วเรียบร้อย
Goal! What a start!
ยังไม่ทันไรเลยนะครับ ก็เอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูนะครับ นี่โค้ชโมโหด้วย เล่นกันยังไงวะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองปรับเป็นwing attack มาดีกว่านะครับ เราสามารถมาปรับแท็กติกตรงนี้ได้นะ wing attack ครับ wing attack นี่ บุกทางด้านข้างหน่อยดิ ชึบ โอ้ สุดยอด
Through ball.
โยนครับ โยนโยน
It was a good run, but he's offside.
อ้าว ล้ำหน้า โอ้โห กำลังมาดีเลยว่ะ
Let's take a look at the replay.
แน่ โอเค กดข้ามไปนะครับ จริงๆเราสามารถดูภาพช้าได้นะ แต่ว่าอัน
Let's see which way it's going to go.
นี้คือผมจะกดข้ามๆไป ก่อน
Passes to his teammate.
มันจะได้แบบว่า ไม่กินเวลามากนักนะครับ เอาละฮะ ยังไง
Didn't find a way past the defender.
อุ๊ยโอเค สวยครับผม
Passes the ball back.
สังเกตชื่อนักฟุตบอลแต่ละคนเห็นไหมฮะ จะเป็นภาษาไทย นะ
Fast ball out to the front.
ก็เฉพาะนักเตะ ดังๆนะครับ
Still going, looking for a chance to pass. Passes the ball back to set up another attack.
ส่งครับผม ส่งโอ้โหทำไมไม่ส่งไปหน้าวะ โอ้โหเรียบร้อย
What a pass. So imaginative.
สลาตัน
Straight through the defenders.
ทำไมสลาตันทำอย่างนั้น เอาฮะ
Short pass.
โอ้โห ยังไงกรีดกรีดไม่ธรรมดานะเนี่ย กรีดก็บุกด้านข้างเหมือนกัน แล้ว ก็โดนอีกลูกนึงเรียบร้อย
He shoots. It's inside well.
โอ้โห 2-0 บราซิลผมเละเป็นขี้เลยนะ
Great goal.
<laughs> เอ้ยไหนเดี๋ยวผมลองเล่นเองบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ คือผมก็เล่นไม่เก่งหรอกนะฮะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน
A fast ball out to the front.
คือนะตอนนี้ผมใช้จอยเล่นนะครับ ฟึบ โอเค ไป สวย มาครับ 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 โยนบอล ฟึบ
Immediately follows up with the cross. The striker's in there with a header.
มงเข้าไป โอ้ย รับทันว่ะ
Saved easily by the keeper.
เสียดาย
It's always easy to find a teammate with a long throw.
ได้อยู่ ได้ อยู่
A through ball.
ปึ๊บ
His teammate runs onto the ball.
เฮ้ เพื่อน เอ้ย โอ้ย เอาเรื่อง หืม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 หุยหุยหุยมาอย่างนี้จบดิ
Finishes with a great shot.
โอ้โหเรียบร้อย
A beautiful goal. The team gave it their best shot,
ว้าว ตายแล้วพระเจ้า
but it wasn't enough to match the skill of the
3-0 น่ะ เละเป็นขี้เลยฮะตอนนี้ <laughs> ไหนๆขออีกรอบ ขออีกรอบ เฮ้ย บุกยากเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่าสลาตันดูแบบช้าๆยังไงไม่รู้นะครับ
Passes the ball back to his teammate.
แทบจะแย่งบอลจากเท้า พวกนี้ไม่ได้แหละดูดิ
A through ball.
เห็นป่ะ
The ball went straight out of play. The fans deserve better than this.
สักหน่อย สักหน่อย ปึ๊บ ส่งไป
A short pass and he finds his teammate.
เพื่อนไปเลยครับ ไปเลยครับ จะบุกด้านข้างสักหน่อย
Didn't find a way past the defender. Passes the ball back.
ปึ๊บ โอ้โห ส่งอย่างนี้
What a pass. So imaginative.
เรียบร้อยดังนั้น
Straight through the defenders.
ผมว่าผมน่าจะโดนอีกลูกแล้วว่ะ มันบังคับค่อนข้างยากนะผมว่า บังคับไม่ได้ ง่ายสักเท่าไหร่นะครับ
Passed the ball back to his teammate. A close save from the keeper to keep the ball out of the net.
เกือบโดนอีกลูก
Brilliant pass.
ดูส่งยังไงเนี่ยส่ง
Oh, he takes the ball and he's really showing off his skills.
<laughs> ทำไมส่งอย่างนั้นน่ะ ชลาตัน
There's 5 minutes remaining on the clock for the first half.
ครับ ครับผมเอาแล้ว ครับ มา
Let's see if anyone can make a breakthrough.
ส่งขึ้น หน้าไป ส่งไป โอ้ โหตายแล้ว
A through ball. His teammate runs onto the ball.
ไม่มีหลุดงานนี้ ยังไง เล่นกับ AI ฉลาดกว่า
The ball went straight out of play. The fans deserve better than this.
จะจบครึ่งแรกแล้วจะไหวหรือเปล่า เอาละฮะมาครับ
A high through ball straight over their heads.
ขอสักลูกได้ไหม ขอลูกหนึ่งขอลูกหนึ่งเพื่อน ขอลูกหนึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้โห
What a goal!
ลูกหนึ่ง
His first goal of the match and surely not his last.
แต่ว่าเป็นกีที่ ได้ <laughs> โอเค พอแล้วฮะ โดนไป4ลูก โอ้สุดจัดนะครับผม ก็บรรยากาศนะครับ ในส่วนของการเล่นจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัว gameplay นะเนี่ย เราสามารถดูภาพช้าได้นะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมก็กดยอมแพ้เลยแล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรากดยอมแพ้เนี่ย เราจะแพ้แค่ 3-0 นะครับผม นี่ครับ เห็นไหม ดีกว่า 4-0 เมื่อกี้เนาะ <laughs> นะครับ บรรยากาศคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค กดข้ามไป สุดยอด โดนไป4ลูกนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ มันก็จะมีการแถลงข่าวนะครับ หลังจากแข่งเสร็จอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะครับ ขอบคุณแฟนๆ โอเค จบไปฮะ เรียบร้อยนะครับ ในส่วนตรงนั้นก็จะเป็นการแข่งขันเนาะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ ตัวเกมเนี่ยจะมีในส่วนของกาชาด้วยนะครับ นี่ฮะ กดเข้ามาตรงรับสมัคร นี่ ผมมีอยู่ 23 ใบ ผมเปิดเลย ผมจะได้ใครมั่งวะเนี่ย โรนัลโดรู้สึกจะมีแล้วมั้งนะครับ แต่อยากได้เมสซี่ว่ะ มากดดิ 10 ครั้งนะครับ เซ็นไป ลองดูนะฮะ มันต้องมีนักเตะแบบเจ๋งๆมาสักคนหนึ่ง นี่ แบ็กซ้ายครับผม ใครวะเนี่ย ใครอ่ะ ขอดูชื่อก่อน ฟึบ จอร์ดี้ อัลบ้า โอ้ โอเค นอกนั้นก็กากๆใช่ไหมธรรมดานะครับ โอเคฮะ มีมา1ตัวนะที่แบบว่าเนี่ยฮะ พลังเนี่ย 84 เลย ก็พอได้นะครับผม โอเคนะครับ เปิดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็เปิดไปแล้วนะครับผม เอาให้หมด โอเค มันต้องมีสักคนนี่มาครับ มาดริดครับผม กองกลาง มาครับ ใครวะเนี่ย ฟึบ นี่ครับผม โอ้ ลูก้าโมดริช 86 ครับ โอเค สวย ทีนี้ก็เหลือ3ใบแล้วนะครับ นี่เปิดฟรีได้อีกใบหนึ่งนะครับ ลองดู ชึบอันนี้น่าจะธรรมดาแล้วฮะถ้ามาอย่างเงี้ยโอ้โหพลัง63มันสุดจัด ทีนี้ก็เมื่อเราได้นักฟุตบอลมาแล้วเนาะเราก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูตรง player ตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเข้ามาดูได้เลยนะครับเนี่ยมันจะอยู่ในนี้นะครับซึ่งนักฟุตบอลแต่ละคนเนี่ยที่เราได้มาแล้วเนี่ยเราสามารถมาฝึกได้นะสมมุติโรนัลโดเนาะพัฒนานักเตะได้นะครับเนี่ยกดซ้อมขั้นสูงเห็นไหมฮะเราก็สามารถพัฒนาเขาได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับก็ลองมาจัดดูนะครับมาพัฒนาดูนะครับ โอเค นี่ครับพัฒนาไปนี่ โอเคนะจะได้เก่งขึ้นเนาะนะครับผม นี่ฟึบ เราสามารถที่จะมาทำการแบบว่าปรับในส่วนของทีมตรงนี้ได้นะ มันจะมีให้เราปรับอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ จัดการทีมใช่ไหมเดี๋ยวก่อน กดเข้ามาแล้วก็มาที่จัดการทีมนะครับเราสามารถกดตรงนี้เลยฮะ line up ที่ดีที่สุดกดปุ๊บ มันก็จะเอานักเตะที่ดีที่สุดลงทีมให้แล้วนะครับจะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ปรับเอานะครับแผนอะไรต่างๆนะครับจะเอาแผนไหนยังไงก็แล้วแต่เรานะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วก็โหมดอื่นๆนะครับก็ลองเข้ามาดูนะมีโหมด street football ตรงนี้ผมจะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับยังไงก็ลองเข้ามาเล่นดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้มันจะมีโซนของมันนะในส่วนของตัวเกมนะครับมีโซนห้องประชุมนะครับโซนเกมโซนห้องฟิตเนสนะกดเนี่ยอันนี้คือโซนห้องฟิตเนสนะครับนี่เข้ามาคือมันจะมีอยู่2ชั้น3ชั้นเลยนะเนี่ยครับนะพอเราเดินมาดูตรงนี้นะครับมันก็จะมีแบบว่าให้เราเห็นแบบเป็นบรรยากาศ ในสนามด้านล่างนะฮะ นี่ครับบรรยากาศสนามซ้อมด้านล่างเงี้ย นะครับก็โอเคนะ นะครับผม สามารถมา train ได้นะครับ train เราลงดูดิจากการฝึกฝนนี่ครับแล้วก็เอานักเตะมาฝึกฝนได้เลยนะครับตั้งค่ารวดเดียวอย่างเงี้ยฮะเนี่ยเอาลงมาแล้วไอ้นี่มันนักเตะหรือเปล่า เดี๋ยวนะ มูรินโญ่ <laughs> ก็มีเอ้ยนี่มันนักเตะแก่ๆนั่นเลยนะเนี่ย train นักฟุตบอลหรือ train อ๋อโอเคพวกนี้เป็นโค้ชผมเข้าใจละ <laughs> คือเป็นโค้ชที่จะมา train นะครับผมประมาณนั้นแล้วก็ฝึกฝนตรงนี้ใช่ไหมโอเคประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กด ฝึกไปกดอะไรไปนะครับคร่าวๆนะครับผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเยอะนะสำหรับเกมนี้ก็อาจจะแบบงงๆนิดนึงนะครับเอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูแล้วก็จะมีภารกิจต่างๆนะครับเรามากดรับของรางวัลได้ แล้วก็กดรับไปนะครับนี่โอเคเอ้ยมีลีกอย่างนี้ด้วยนะ การแข่งขันนะครับโอเคนะครับวันนี้เป็น Master League เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนตรงนี้นะครับโหมดก็น่าจะแบบมีเปิดเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆแหละมั้งนะครับผมก็ค่อยๆเล่นไปเนาะนะครับ โอเคก็เอาเป็นว่าบรรยากาศตัวเกมคร่าวๆผมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงที่ใครที่สนใจอยากจะเล่นนะครับก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับเป็นเกมฟุตบอลอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับและที่สำคัญเนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะครับผม นะ โอเคนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับไว้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีทุกคนครับผม